เนื้อนาคเนี่ยเราเอาไปทำเหรียญเหรียญเทวฤทธิ์เหรียญเศรษฐีของรุ่นมรดกพ่อ แล้วก็เนื้อทองคำของพานครูเนี่ยเราก็เอาไปทำเหรียญเทวฤทธิ์เหมือนกันเนื้อทองคำแล้วก็เหรียญเศรษฐีในรุ่นมรดกมรดกพ่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหลือแต่เงินก้อนแท่งเดียว ที่เราเอามาหลอมทำในชุดนี้ เพื่อให้เกิดมงคล กับเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ สุวรรณกายฤทธิรุต คำว่าฤทธิรุตหมายถึงผู้มีพลังมาก สุวรรณกายหมายถึงว่ากายทองคำ หมายถึงกายที่ แท้จริงของพ่อ นั้นเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลกับวัตถุมงคลชุดนี้จึงนำออกมา หลอมรวมเป็นเนื้อเงินทั้งหมดนี้ และก็มีแท่งเงิน ที่เรามา ทำเป็นมวลสาร ในการตีมีดของท่านพ่อจตุคามรามเทพซึ่งเราตีไปแล้ว แล้วแท่งเงินที่เหลือเนี่ยเราเอามาผสมลงมาในนี้และในแท่งเงินนี้มีตาของแผ่นดินหมายถึงว่ามหาอำนาจ หมายถึงความปลอดภัยป้องกันเสนียดและจันไรป้องกันอุปสรรคนานาประการ ป้องกันดวงตก ป้องกันอวิชชาเดรัจฉานป้องกันเสนียดจันไรทั้งปวง นั้นความตั้งใจของคน คนที่สร้าง คำว่าคนที่สร้างคือตัวเรา คนที่ดูแล คือ ถ้าสำหรับเราเราก็เรียกมันว่าไอ้ป๋องสุพรรณ เขามีความรับผิดชอบในงานที่เราตั้งใจทำมา เมื่อสิบกว่าปีก่อนนั่นคือหมายถึงเหรียญฉลุหรือปะฉลุเนี่ย แต่ช่างทำให้เราไม่ได้เมื่อก่อนนี้ ด้วย งานที่ทำยาก แต่ครั้งนี้เนี่ยได้รับการ ร่วมมืออย่างจริงๆจังๆของป๋องสุพรรณแล้วก็ช่างนิว แล้วก็ทีมงานทุกคนลูกศิษย์เราทุกคนช่วยกันมันจึงออกมา ให้สมคุณค่ากับ คำว่าเหรียญสุวรรณกายฤทธิรุต ยังไม่เคยมีใครทำให้ได้ออกมาสวยขนาดนี้ ไม่ได้โม้ครับ ไปพิสูจน์ได้ ไปดูได้ และดูถึงความร่วมมือถึงความตั้งใจ
นี่ยอดธงนะ
แล้วก็ทองนี้
เออ
มวลสารนี้ มาจาก พระยอดธงโบราณ ของอยุธยาท่านอาจจะมองว่า เอาพระโบราณมามาทำให้เสียหาย จริงๆเปล่าเลย เป็นการสืบสานเพื่อให้เกิดความ ยั่งยืนของพระพุทธศาสนา ในอีกรูปแบบหนึ่ง นั้นสิ่งที่เห็นอยู่หรือว่าสิ่งที่ท่าน จะได้ครอบครองเนี่ย ถือว่าเป็นวาสนา อย่างแท้จริง อันนี้คือจำนวน ส่วนหนึ่ง นี่คือส่วนหนึ่งของของพระโบราณที่นำมาหลอมเป็นชนวนทองคำแท่งนี้
ความหมายพระยอดธงนี่คือ
ชัยชัยชนะ
ใคร ใครชนะ
อ่าชัยชนะชัยชนะตั้งแต่เริ่มต้น และโบราณนี่เขาเอาไว้บนหลังช้าง เอาไว้บนยอดธงที่จะออกรบแต่เราคำออกรบของเรานี่มันเราไม่ได้ไปรบกับข้าศึก เรารบกับการทำงานรบกับคู่แข่งหรือรบกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อเอาชัยชนะกลับมาให้กับผู้ที่ครอบครอง
มาอยู่ในแผ่นนี้หมดแล้ว
อ่าอยู่ในนี้
<laughs> วันนี้ทำพิธี
ครับ
สุดยอดแล้วพ่อเป็นเหรียญแรกครั้งประวัติศาสตร์และเป็นเหรียญลูกพ่อ
อ่า
ซึ่งไม่เคยทำเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็คือว่า
ในรอบร้อยปีอ่ะ ถึงได้มีการทำเหรียญฉลุแบบเนี้ยแต่เพื่อ เป็นการรำลึกเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินอยุธยาเนี่ย เราก็เลยอธิษฐานขออนุญาตเอารูปแบบของท่าน มาสร้างเป็นเหรียญสุวรรณกายฤทธิรุตเลื่อนสมณศักดิ์ของเราเนี่ยขอให้ทุกท่านที่ได้ครอบครอง เป็นผู้มีวาสนาขอให้ทุกท่านที่ได้ครอบครองได้เลื่อนยศเลื่อนศักดิ์ขอให้ผู้ที่ได้ครอบครอง มั่งมีสีสุขมีชีวิตที่เหนือดวง มีพลัง ในทรัพย์สินเงินทองมีพลังในความคิดมีพลังในสุขภาพที่แข็งแรงตลอดกาล อายุท่านทุกทุกคนครับ
สาธุ